กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ แม่ทัพภาคที่สองนะคะ เยี่ยมทีมทหารไทยอุ่นเครื่องนะคะ เตรียมที่จะไปฝึกผสม LIGHTNING FORGE นะคะ ที่ฮาวายค่ะ โดยเน้นฝึกตามแผนควบคุมมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยพลโทธัญญาเกียรติสารนะคะ แม่ทัพภาคที่สองและคณะค่ะ ตรวจเยี่ยมกำลังพล เข้าร่วมการฝึกเตรียมการขั้นที่สาม เพื่อเตรียมเข้าร่วมการฝึกผสมกับกองทัพบกสหรัฐอเมริกานะคะ รหัส LIGHTNING FORGE ค่ะ ที่จะไปฝึกที่มลรัฐฮาวายนะคะ แล้วก็เข้าร่วมการประเมินผลที่ศูนย์ฝึกการเตรียมความพร้อมร่วม รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกาในปีนี้ ที่กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สาม กองพลทหารราบที่สาม ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา โดยมีพลตรีสวราชแสวงปนนะคะ เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม ให้การต้อนรับค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางด้านพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้ทุกกองทัพภาครวมทั้งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดนายทหารรวมทั้งนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ห้ามีเป้าหมายก็คือการสร้างประสบการณ์ได้เห็นภาพรวมของการฝึกและการจัดการฝึกให้มากที่สุดเพราะเมื่อกำลังพลเหล่านี้กลับมาจากการฝึกจะได้นำประสบการณ์และความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับหน่วยและกองทัพต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะ แม่ทัพภาคที่สองก็ได้กล่าวต้อนรับสู่พื้นที่กองทัพภาคที่สอง สำหรับการฝึกผสม LIGHTNING FORGE นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในเรื่องของหลักนิยมยุทธวิธี ตั้งแต่ระดับบุคคลถึงระดับกองร้อยของกองทัพบกสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นประเทศต้นแบบของหลักนิยมของกองทัพบกไทยที่นำมาพัฒนาแล้วก็ปรับใช้ค่ะ ซึ่งทางกองทัพบกสหรัฐนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาหลักนิยมยุทธวิธีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ ตามสภาพแวดล้อมแล้วก็ภัยคุกคามของโลกที่มีความซับซ้อนค่ะ
ซึ่งการไปฝึกครั้งนี้นะคะก็จะทำให้ได้เรียนรู้นำมาเทียบเคียงประยุกต์และปรับปรุงกับหลักนิยมที่เราใช้อยู่ค่ะแม้ว่ายังจะมีสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งการฝึกผสม LIGHTNING FORGE และการประเมินผล เจ อาร์ ที ซี นั้นยังคงให้มีการฝึกตามแผนต่อไปแต่จะต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมอย่างเข้มงวดได้ขอให้รอ สามพันสอง ในฐานะบก.ควบคุมกำหนดมาตรการและวางแผนการฝึกให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคตามที่รัฐบาลและกองทัพบกได้กำหนดต่อไปค่ะ